สวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนเนาะค่ะมื้อนี้สาวสารคามมาเอา หยังสิพาพี่น้องมาเบิ่งหยังมื้อนี้สั่งอาหารไว้ค่ะ สาวสารคามสั่งอาหารไว้เป็นซูชิค่ะพี่น้อง เลยสิมาเอา โอ้ยขออนุญาตพี่น้องพาพี่น้องออกไปเบิ่งร้านซูชิร้านประจำเลยค่ะ เราเฮ็ดให้แล้วเนาะ โทรมาสั่งไว้ค่ะสิมาเอา ฮัลโหล <laughs> Ja.
Wow.
Det kan jeg video måske. <laughs> Takk, takk. Vent litt. Um, se.
In uh, Thailand?
Ja, til Thailand. <laughs> ฮัลโหล <laughs> เจ้าของร้านค่ะ Det kan bare gjøre sånn, da.
Ja.
Mm. ค่ะสั่งไว้แล้วครับต้องมาจ่ายเงิน
Takk, takk.
แค่กูฉัน Ja, tusen takk. Og ha det bra.
Ha det.
Ha det. สั่งไว้แล้วเลย มาเอาได้แล้วค่ะชูชิ ของสาวสารคามลูกชาย ชอบทานค่ะร้านประจำเลย เดี๋ยวก็ก่อนที่ว่า สิกลับบ้านก็สิไปซื้อของก่อนค่ะ ที่นี่เป็นอาหารของ คุณสามีเนาะค่ะบัดนี้ วิถีชีวิตของแม่บ้านค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งค่ะ ว่าเราสิได้อิหยังในร้าน พี่น้องคะหลังจากสาวสารคามเขาไปเอาชูชีให้ลูกชายแล้ว แล้วที่นี่ว่าสิไปซื้อของค่ะ พอดีมี message ให้ไปเอาพัสดุ ก็บ่รู้ว่าพี่น้องพี่น้องของสาวสารคามนะคะ คนนอร์เวย์นี่ล่ะ เป็นพี่น้อง ทางสามีค่ะ แต่เพิ่นสนิทกับสาวสารคามเพิ่นส่งของมาให้เรื่อยๆค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นเอาอิหยังมาให้เดี๋ยวสาวสารคามเปิดเบิ่งก่อนกล่อง กล่องบักใหญ่ไหมค่ะ พี่น้อง โอ้ นี่ค่ะ กล่องบักใหญ่เลย เดี๋ยวเฮาไปเปิดเบิ่งข้างในค่ะว่า ว่าในนี่มีอิหยังไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องต้อง เป็นไส้กรอกกิน กับขนมปังค่ะ เขาเอิ้น ไส้กรอกของนอร์เวย์ค่ะ <laughs> แล้วเที่ยวส่งของมาให้ค่ะพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้ กับโอ้ยเพิ่นซื้อมีดมาฝากนำค่ะ สาวสารคามเพิ่งจะไป ไปเบิง สถานที่ที่เขาเจ้าซื้อทำขวานและมีดเพิ่งซื้อมา อันนี้จากทางญาติค่ะ ส่งมาให้เป็นมีด มีดคือกันค่ะพี่น้อง โอ้เพิ่นเอามาฝาก ใส่กล่องอย่างสวยงามเลย เพิ่นชอบส่งของมาให้สาวสารคามเรื่อยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็น แฮมค่ะ เป็นแฮม
Mm. Skinke. Skinke.
ชิงเจชิงเจโอ้ยถ้วยน้อย
Skal vi se.
โอ้ย เป็นแก้วค่ะพี่น้อง
Brrr.
แก้วกินน้ำเนาะ
Hva er det for noe?
กันไว้ก่อน
Det er hornet mitt, da.
แล้ว
Det er ikke horn, det er ekte hornet mitt.
เอกเตเป็นแก้วเฮ็ดจากเขาไอ้เอเดอูเขือและอุเซอร์แล้วเนาะ
Uh, nei, det er hva faen, jeg husker ikke hva det het igjen. Det er noe som dyr som har horn.
จากเขาสัตว์ชนิดหนึ่งพะนะว่าสามีก็บ่รู้ว่าจากสัตว์ชนิดใดต้องถามพี่น้องเพิ่น
Bøffel, tror jeg.
ฮะ
Lurer på om det var bøffel, jeg er ikke helt sikker.
Bøffel gris ค่ะ หลายอย่างหลายแนวเลยค่ะอันนี้อย่างเนาะอันนี้เป็นนั่น Honning
Nei.
ว่านะ
Det er gelé.
เฉลี่ยโอ้อันอันนี้นี่คล้ายๆกับเป็นเจล กินกับไอ้พวกใส่กรอกใส่หยังค่ะ ใส่ขนมปัง และ kan spise
Mhm. Oi.
กินได้นะบางครั้งสาวสารคามก็บ่รู้เด้อค่ะว่าอีหยังแน่อันนี้คืออีหยังนี่ค่ะโอ้ยหมวกค่ะ หมวก อืมเฮ็ดจังซี่เนาะ เป็นหมวกพะนะ นี่ค่ะ เป็นหมวกไวกิ้ง เออ น่ารัก น่ารัก นีดลิโอ้ หลายอัน ค่ะ เป็นของไวกิ้งทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่า เพราะว่านอร์เวย์นี่ส่วนมาก สิเป็นว่าได้อินว่าอินนะเอออันนี้เป็นไวกิ้งเขาเจ้าเขียนเนาะค่ะ เป็น kopp เนาะค่ะ เป็นถ้วย เป็นแก้ว
Mm, gjerne åpne.
Kan åpne
Mhm.
โอ้ แก้วไวกิ้งค่ะทำมาจาก bambus อะไร
Ja, nei, jeg har tre.
Tre เฮ็ดมาจากไม้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นแก้ว แก้วไวกิ้ง โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อคุณป้า
Veit Kaja hva viking er for noe? Veit Kaja hva viking er for noe?
Ja, vi har sånn Viking, Viking. <laughs> แก้วจักอันสามอันเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าสามคน อันนี้ก็สามอัน โอ้ย พี่น้องค่ะ
Uh,
แกะของไปแล้ว เนาะค่ะ
very pleased to open for a very, very short.
มื้อนี้ก็ สาวสารคามก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ติดตามให้สาวสารคามได้เด้อค่ะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ